ก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับลุงสองพาเพลินอีกแล้ว ซึ่งลุงก็ไม่รู้แหละว่าเดี๋ยวจะเพลินหรือไม่เพลิน ยังไงก็ตามดูนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ลุงด้วยละกัน ยังไงวันนี้ ไปลองไปดูกันเลยวันนี้พาทุนมา1,000 กว่าบาทถ้าจะไม่ผิด โอเค ทุนวันนี้มาที่ 1,024 บาทเหมือนเดิม ลุงขอหมุนฟรีไปก่อนสัก 50 นะ เดี๋ยวเป็นเทอร์โบไปเลย ยังไงก็ระหว่างที่เช็คการคำนวณขอฝากกลุ่มหน่อยละกัน ในกลุ่มก็จะมีเพื่อนสมาชิกไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็ มีช่วงเวลา Lucky Time เอาไว้แจ้งช่วงเวลาที่เกมไหนกำลังมาหรือไม่มา ซึ่งแน่นอน โอกาสที่จะแตกอ่ะมันมีสูงนะเกือบ 80% ลุงก็อยากให้ทุกคนเล่นอย่างมีสติ สนใจลุงจะทิ้ง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแรกแล้วกัน เอ้ยทิ้ง ข้อความไว้ที่คอมเมนต์แรกนะ ยังไงลองเข้าไปดู ตอนนี้มาลุ้น scatter กันก่อน โอเค ยังไม่มา ไปกันเรื่อยไปกันช้าๆแบบนี้นะ เดี๋ยวมีอะไรก็ลองมาลุ้นกันแล้วกัน เมื่อวานรู้สึกว่าลุงจะเล่นแมว ให้ดีอยู่นะ เมื่อวานเกมแมวซึ่ง สูตรเกมแมวของลุงก็ไปเรื่อยๆช้าๆแบบนี้แหละ ส่วนเกมนี้เดี๋ยววันนี้ลองมาดูกันว่า ถ้าเล่นนอกช่วงเวลา Lucky Time จะหมูจะจ่าเดี๋ยวก็รู้กัน เมื่อวานไปเตะบอลมาวันนี้ยังรู้สึกเหนื่อยๆเลยช่วงเช้าแต่ ขี้เกียจไปไหนอะมาถึงขอปั่นก่อนดีกว่า มาโอเคเต็มหน้าดิมาต่อเนื่อง คำนวณดีมากช่วงเช้านี้ อาจจะมีเฮนะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจบ ชุดนี้เดี๋ยวจะขอซื้อฟรีเข้าไปวัดดวงดูข้างในดีกว่า ข้างนอกจัดว่าการจ่ายดีเลยเช้านี้ ภาคเหนือภาคอีสานตอนนี้ยังน้ำท่วมอยู่อีกไหมอ่ะลุงไม่ได้ตามข่าวเลย บ้านเราข่าวเยอะเกิน ไหนจะโควิด ล่าสุดก็ข่าวบันเทิงหนึ่งจักรวาลไหมอ่ะ พูดได้ไหมอ่ะจะมีปัญหาเปล่าวะ ไม่มีหรอกนะ เอาเป็นว่ามันไม่เหมาะสมอ่ะลุงว่าภาพที่ออกมาแบบนั้น อย่าไปคุยเรื่องของคนอื่นเขา มาเรื่องของเราต่อดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวลุงขอซื้อฟีเจอร์ ไป ดูกันว่าได้อะไรบ้างเอ่ย สปิน สปิน โอ้โห อย่างละ2เลยเว้ย หมุน7คูณตัวคูณ3 แต่ข้อดีของเกมนี้มันชอบให้ตัวหมุนมาระหว่างทางนี่แหละ ลุงชอบมากแบบนี้ ไป ไม้แรกก็โดนซะแล้ว 2ไป กูสาโมว่ามันให้ระหว่างทาง 3ไม้ยังไม่ให้อะไรเลย มาเรื่อยๆ เพิ่มตัวคูณไปครั้งละ3 โอเค ไปที่คูณ7อีก3ไม้ มา เริ่มมาแล้ว กระดิ่งมา ไม่มา ถุงเงินมาแทน ลูกวายมาแบบนี้ช่วยชีวิตได้ดีมาก ได้อยู่ยังไงอีก3หมุนขอสักทุนก่อนละกัน ให้ดีเอากำไรมาให้ลุงด้วยก็ได้ ไปกันต่อ หมุนฟรียังไม่ให้เลยณเวลานี้ เหรียญตกมาเหอะ ไม่อะ หมุนฟรีพูดถึงก็มา โอเค ลุงลืมดูไปแถวสุดท้ายมี หมุนสุดท้าย ยังได้ลุ้นไปกันต่อ บาดเจ็บไป100กว่า เช้าเช้าแบบนี้ไปเรื่อยๆ 50 หมุนต่อดีกว่า เทอร์โบ ลุงชอบสลับกันแบบนี้แหละ คือถ้าซื้อแล้วไม่เข้าก็มาข้างนอก ใครจะไปรู้ข้างนอกบางครั้งมันก็ให้ฟรีเข้าไปหมุนได้เลย เช้าๆถ้ายังไม่ติดเครื่องอ่ะ ลุงแนะนำให้เล่นเกมประมาณนี้แหละ เพราะว่า1เราไม่ต้องมาหัวร้อนกับหลุมดำ วัดดวงกับอาแปะ สาวถ้ำก็ช่วงนี้ก็ไม่อยากเข้าใกล้เลยจ่ายยากมาก โอเค ทำไมข้างนอกคำนวณดีจังวะ ข้างในไม่ตกมาแบบนี้ให้ลุงเลย ดู กี่คอมโบวะชุดนี้ นั่น ไปกันเรื่อย ไม่ไหวว่ะเดี๋ยวขอซื้อเลยดีกว่าคำนวณดีเกิน มันดีเกินห้ามใจจริงๆ scatter 5ตัวจ่ายเป็นอะไรบ้างเอ่ย spin spin คูณ spin คูณ แถมมา3 spin 2คูณเป็น3ตัวคูณ จัดว่าสูงนะ8หมุนกับคูณ3แต่จะจ่ายไม่จ่ายเดี๋ยวอีกหนึ่งเรื่องเดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อนแล้วกัน มาแล้วชุดแรกเอเต็มมาเชียว spin หมุนฟรีไปด้วยสวยจังดอกนี้ โอ้โหวายมาแบบนี้แถว1กับ3ไม่ต่อยังได้หมุนฟรีโอเคไม่ว่า ได้อยู่วายมาลูกเคไปเต็มเต็มเลยแบบนี้ กระถางทูบมาขอเต็มลูก10มาเหรียญตกนะช่อง2เหรียญมา ไม่มาตัวคูณเราไป13แล้ว อีก7หมุน มีลูกเจเห็นชัดๆดอกนี้ลูกเคตกมาด้วยก็สวย ขอสัก combo ติดกัน4 combo หน่อยได้ไหมเนี่ย ยังไม่มา10มาเห็น อะไรต่อมั่งว่าผักตกมาก็ได้ มัน combo ขาดอ่ะมันยังไม่โอเคเลยเว้ย2หมุน ลูกเจมันเว้นข้ามไปข้ามมาอยู่ ลูกเคหมุนสุดท้าย บาดเจ็บอีกแล้วกูกับข้างใน มาหลายนาทีแล้ว วัดดวงไปวัดดวงมา เดี๋ยวยังไง ขอซื้อชุดนี้นะแล้วก็ ถ้ายังไม่โอเคก็วันนี้น่าจะต้องขอพอนะเพราะว่า ถือว่ามาวัดดวงซื้อดวงตอนเช้าๆดูก่อนแล้วกัน11หมุนตัวคูณ2แต่ลุงชอบตัวคูณเยอะกว่านะแต่ก็ไม่เป็นไรลองดู เผื่อมันคอมโบรัวๆใครจะไปรู้ มันมาตัวแรกก็ข้ามเลยเว้ยเอ สปินมาหมุนฟรีครับดอกนี้ กระถางทูบชุดนี้เสียดายคูณน้อย สปินยังหมุนฟรีอยู่ยังอยู่ที่10หมุนเหมือนเดิม มาหมุนฟรีอีกตัวคูณตัวอะไรไม่ได้หมุนเปล่าดอกนี้ มาต่อไหมลูกเจมาเห็นมีอะไรมารอมั่งเคมาไหมเคดิ อยากเห็น3คอมโบรัวๆ สักครั้ง มาไม่มาลูกคิวมาเต็มเต็มดอกคิวดอกนี้ เจมาต่อเนื่อง2คอมโบไปเลยคูณ9โอ้โหวายรัวๆนี้ มีต่อให้ลุงไหมถุงเงินกับ A แบบนี้ยิ้มออกดอกนี้คือน่าจะโอเคนะชุดนี้เหลืออีก9หมุน มาแล้วรางวัลเงินก้อนต้องแบบนี้ต้องแบบนี้เช้าเช้าต้องขอสูตรนี้ อะไรเด้งมาชอบมาเหลือเกินช่วงเล่นอยู่เนี่ย เห็นแล้วหงุดหงิด โอเค485น่าจะได้กำไรดอกนี้กระถางทูบอย่าไปทักมันก่อน มากระถางไม่มาไม่เป็นไรอีก8ขอตัวหมุนฟรีกลับมาด้วยสักครั้ง10มา ลูกเคตกไหมช่อง2ลูกเคไปตกผิดช่อง ไปกันต่อลูกคิวเต็มเต็มหน้าวายทะลุไปนู่นมีอะไรมาบ้างลูกเจ แอบเสียดายคูณไป19อีก5หมุน ยังเงียบ ลูกเคมาแล้วดอกนี้ต้อง10อย่างเดียวกับเจไม่มาสักตัว อยากจะด่าเย็ดแต่ไม่เอา10มาเต็มหน้าแบบนี้สวยมาก168บาท ลูกคิว มัน เฮ้ยมันหงุดหงิดพูดแล้วมันหงุดหงิดมันคอมโบขาดขาดเกินเกินคอมโบขาดขาดเกินเกินตลอด168 บาท799อีก3หมุนสุดท้าย ไปอีก2หมุนสุดท้าย10มาไหมเจไม่มีตัว หมุนสุดท้ายลูกเคมาขอทิ้งทวนหยาบหยาบหน่อยลูก ทิ้งทวนให้ลุงหน่อยมองหึงลูกเจมารอเยอะนะรู้สึกถุงเงินก็รออยู่ลูก10มา ถุงเงินมาไหม ถุงเงินกับวายไปรออยู่2กับ3ทำไมวายไม่มารอตรงช่อง2แอบเสียดายเว้ย895ซื้อมา500กว่าได้อยู่ เอาไงต่อเดี๋ยวมันคาใจนะขอทะลุต่อ มันทุนมา1,000 กว่าบาทโอเค นั้นเราซื้อฟรีที่แบบ save ตัวเองดีกว่า ไปไม่เจ็บไม่อะไรเยอะดอกแบบนี้ เอากำไรมาเสียทุนไปสักหน่อยหนึ่ง โอเคสวยอยู่อย่างละ9หมุนคูณ2โอเคไป ดอกนี้ได้เท่าไหร่ก็คือพอนะเช้านี้ สนุกสนุกกันก่อน ไปกันดู ไม่มาตัวหมุนถือว่าฟรีอยู่ดอกนี้ เงียบ ปึ๊บ นั่น หายลูกเจเต็มหน้าถึงจะน้อยแต่ตัวคูณขยับ วายมาต่อคูณไป5ลูกคิวช่องหนึ่งตกไหมไม่ตกแต่ได้เหรียญมาแทนโอเคสวยอยู่ ไปคูณรัวๆยังไงก็ขอทุนกลับก่อนนะกันเช้านี้ ให้มันติดเถอะโอ้สปินมาคูณหมุนฟรีครับ มาลงมาสปินลูกพ่อ3หมุนสุดท้าย ยังไม่ให้เอ้าให้อยู่มีอยู่ตัว เคไม่มา2หมุน เรียงกันเต็มเลยถุงเงินคนละสีสปินหมุนฟรีอีก2ครั้ง เคมาแบบนี้ได้อยู่โอเคมีคนค่า ยังอยู่ ไปกันที่เท่าไหร่วะดอกนี้69ยังจะคำนวณโชว์อีก มันเป็นทุนอ่ะนะ เสีย300เพื่อเอา69บาทนี่นะ จะต่อไม่ต่อดีอะเช้านี้ พอก่อนดีกว่าเดี๋ยวเก็บทุนไปลุยช่วงบ่ายกับ Lucky Neko ดีกว่านะเช้านี้ยังไงลุงก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ลุงด้วยถือว่าเช้านี้มาสนุกสนุกกันนะ โอเควันนี้ลุงไปก่อนดีกว่าบ๊ายบาย